คือเป็นแปลงแปลงมะม่วงที่เป็นลอกใหญ่นะครับ แปลงใหญ่นะครับ เขาก็เก็บกินเสมอนะครับหลายนะครับ เก็บ บ่อยเก็บดูมันก็ มันก็เหลือหน่อยธรรมดานะพี่น้องเหลือหน่อยธรรมดา อืม อืม เข้าไปในใน มันเสียงใบเลยพี่น้องพุ่นพุ่นเห็นบ่ อืมเขาก็สิมองบ่เห็นสิแตกต่างเลยพี่น้อง แตกต่าง อืม ไปไป คุณพี่น้อง อยู่ทางในหลายเลยพี่น้องพี่น้อง ทางในหลายนะครับข้างใน เบ้องามงามเลยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กะแดดส่อง แต่ละงากับบ่คือกันพี่น้อง แต่ละงากับบ่คือกันเนาะอันนี้ก็ นี่ความอุดมสมบูรณ์บ่คือกันพี่น้องโอ้ย อ่ะกะจิ เอาไว้แค่นี้นะพี่น้องเนาะเอ๊ะสักเขียวเสวยนะพี่น้อง ครับผม ว่ามันมีแต่ต้นเดียวเลยพี่น้อง หลายต้นแซงนั่นแก่บ่แล้วเลยพี่น้องแก่บ่แล้วเขียวเขียวบ่แล้วนะครับพูนเข้าไปในนั้นมันบังใบนะพี่น้องบังใบเป็นทุกงานะพี่น้อง เป็นทุกต้นเป็นทุกงา ต้นใดเฮาเก็บไปไป คุณพี่น้อง อยู่ทางในหลายเลยพี่น้องพี่น้อง ทางในหลายนะครับข้างใน ครับ อืม อืม อันนี้คือ ต้นใหญ่นะครับลอกต้นใหญ่ ครับ เก็บ บ่อยเก็บดูมันก็ มันก็เหลือหน่อยธรรมดานะพี่น้องเหลือหน่อยธรรมดา อืม อืม เข้าไปในในเป็นทุกงานะพี่น้อง เป็นทุกต้นเป็นทุกงา ต้นใดเฮากินมีแต่ต้นเดียวเลยพี่น้อง หลายต้นแซงนั่นแก่บ่แล้วเลยพี่น้องแก่บ่แล้วเขียวเขียวบ่แล้วนะครับพูนเข้าไปในในมันบังใบนะพี่น้องบังใบ ได้ พี่น้องได้รับทราบกันนะครับผม <laughs> ไป แล้วพี่น้องเลย ตัวนั้นก็เหลือหลงเหลือหลายอยู่ได้พี่น้องหลงเหลือหลายอยู่นะครับ อ่ะกะจิ เอาไว้แค่นี้นะพี่น้องเนาะเอ๊ะเป็นทุกงานะพี่น้อง เป็นทุกต้นเป็นทุกงา ต้นใดเฮากินข้างในหลาย เบ้องามงามเลยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กะแดดส่อง เอาเฮาสิย่างไปทั้งพุ่นเนาะพี่น้องเนาะย่างไปทั้งพุ่นย่างไปทั้งพุ่นกันเนาะครับเดี๋ยวเห็นเบิดนะครับ คือกันนะครับเป็นทุกต้น เป็นทุกต้นคือกันนะครับ ครับเป็นทุกต้นเขียวเสวยนะพี่น้อง ครับผม ว่าแม่นความดกแต่ละต้นบ่คือกันนะพี่น้อง อืม พี่น้องได้รับทราบกันเนาะครับผม <laughs> ไป เบ้องามงามเลยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กะแดดส่อง มีแต่ต้นเดียวเลยพี่น้อง หลายต้นแสงนั่นแก่บ่แล้วเลยพี่น้องแก่บ่แล้วเขียวเขียวบ่แล้วนะครับพูนเข้าไปในนั้นมันบังใบเนาะพี่น้องบังใบน้องหลายอยู่นะครับแต่ละต้นก็หลายนะครับ อืม อืม ครับ อันนี้บรรยากาศบรรยากาศเอ่อ ช่วงบกม่วง เขียวสุกเอาเฮาสิย่างไปทั้งพุ่นเนาะพี่น้องเนาะย่างไปทั้งพุ่นย่างไปทั้งพุ่นกันเนาะครับ อ่ะย่างทั้งพี่เนาะพี่น้องเนาะ ย่างทั้งพี่ รู้สึกว่าบกม่วงมันก็หลายอยู่เด้พี่น้องเขียวเสวยนะพี่น้อง ครับผม บ่แม่นเดี๋ยวเห็นเบิดนะครับ คือกันนะครับเป็นทุกต้น เป็นทุกต้นคือกันนะครับ ครับเป็นทุกต้น เบ้องามงามเลยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กะแดดส่อง ที่แตกต่างเลยพี่น้องแตกต่าง มันเสียงใบเลยพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่ อืมเฮาสิมองบ่เห็นเลยพี่น้องเลยพุ่น ตัวนั้นก็เหลือหลงเหลือหลายอยู่เลยพี่น้องหลงเหลือหลายอยู่นะครับ อืม ครับ อืม อืม อันนี้คือ ต้นใหญ่นะครับลอกต้นใหญ่ ครับ อืม อ่ะยางตั้งพี่เนาะพี่น้องเนาะ ยางตั้งพี่ อืม รู้สึกว่าบกม่วงมันกะหลายอยู่เด้พี่น้องความดกแต่ละต้นบ่คือกันนะพี่น้อง อืม แล้วพี่น้องเลย ตัวนั้นก็เหลือหลงเหลือหลายอยู่เด้พี่น้องหลงเหลือหลายอยู่นะครับ อืม อ้าวหลายอยู่นะครับแต่ละต้นก็หลายนะครับ อืม อืม ที่แตกต่างเลยพี่น้องแตกต่าง อืม ข้างในหลาย เบิ่ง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 ครับ พี่น้องเอ้ยครับ นี่ก็คืออ่า ป่านี่เป็นป่าใหญ่นะครับหลอกไงบักม่วง ครับ อันนี้บรรยากาศบรรยากาศเอ่อ ช่วงบักม่วง เขียวสุกเดี๋ยวเห็นเบิดนะครับ คือกันนะครับเป็นทุกต้น เป็นทุกต้นคือกันนะครับ ครับเป็นทุกต้น อันนี้คือคือเขียวเสวยนะพี่น้องเนาะ ไอ้พวกเห็นไหมครับ มันเสียงใบหลายเลยพี่น้อง ว่าบ่มีบ่แม่นเด้ครับไปไป คุณพี่น้อง อยู่ทางในหลายเลยพี่น้องพี่น้อง ทางในหลายนะครับข้างใน ที่แตกต่างเลยพี่น้องแตกต่าง เบิ่ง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 ครับ พี่น้องเอ้ยครับ นี่ก็คืออ่า ป่านี่เป็นป่าใหญ่นะครับหลอกไงบักม่วง แต่ละงากับบ่คือกันพี่น้อง แต่ละงากับบ่คือกันเนาะอันนี้ก็ นี่ความอุดมสมบูรณ์บ่คือกันพี่น้องโอ้ยที่แตกต่างเลยพี่น้องแตกต่าง ข้างในหลาย อันนี้คือคือเขียวเสวยนะพี่น้องเนาะ ไอ้พวกเห็นไหมครับ มันเสียงใบหลายเลยพี่น้อง ว่าบ่มีบ่แม่นเด้ครับเขียวเสวยนะพี่น้อง ครับผม บ่แม่นอันนี้คือคือเขียวเสวยนะพี่น้องเนาะ ไอ้พวกเห็นไหมครับ มันเสียงใบหลายเลยพี่น้อง ว่าบ่มีบ่แม่นเด้ครับ ได้ ข้างในหลาย เก็บ บ่อยเก็บดูมันก็ มันก็เหลือหน่อยธรรมดานะพี่น้องเหลือหน่อยธรรมดา อืม อืม เข้าไปในในที่แตกต่างเลยพี่น้องแตกต่าง อืม พี่น้องได้รับทราบกันเนาะครับผม <laughs> ไป ความดกแต่ละต้นบ่คือกันนะพี่น้อง อืม ที่แตกต่างเลยพี่น้องแตกต่าง ไปไป คุณพี่น้อง อยู่ทางในหลายเลยพี่น้องพี่น้อง ทางในหลายนะครับข้างใน ได้ เบ้องามงามเลยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กะแดดส่อง ครับ